วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราก็มาฟังธรรม ตาม เหตุตามปัจจัย เราก็มา กระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรกันเช่นเคย ดังนั้นก็ให้พวกเราตั้งใจใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้า และเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะที่จะให้พวกเราได้ยินได้ฟัง ก็เอามาจากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อหกสองหก เล่มสิบห้าข้อหกสองหก ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของธรรมะวันนี้ พวกเราลองนึกทบทวนดูว่าเมื่อวานเราได้ฟังธรรมะเรื่องอะไร วันที่ผ่านๆมามีเรื่องอะไรที่ เราประทับใจที่เราพอทรงจำได้มีอยู่หรือไม่ อย่างเมื่อวานเราก็ได้ฟังประวัติบางส่วนของท่านพระองคุลิมานเป็นที่เรียบร้อย ก็เพื่อตอกย้ำให้กับพวกเราได้เข้าใจว่า กรรมดีกรรมชั่วทำแล้วก็ต้องรับผล แม้เป็นพระอรหันต์ก็ยังต้อง รับผลของกรรมที่เคยกระทำเอาไว้ แม้ว่าจะเป็นกรรมไม่ดี ตัวอย่างท่านพระองคุลิมานก็ชัดเจนอย่างยิ่ง และอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับท่านพระองคุลิมาน เป็นผลพวงมาจาก บาปกรรมเก่าของท่าน ไม่มีใครมาทุบมาตีนะมาทำร้ายท่าน แต่ ท่อนไม้เอ่ยก้อนดินเอ่ยก้อนกรวดเอ่ย ที่เขาขว้างไปในทิศทางใดก็ตาม มันก็มีเหตุให้ปลิวกลับมาโดนท่านพระองคุลิมาน พวกเราก็ให้เข้าใจอย่างนี้ เพราะด้วยความที่เมื่อไหร่ก็ตามมีคนมาทำร้ายพระอรหันต์ ไอ้คนทำร้ายก็ บาปอย่างยิ่งนะเพราะประทุษร้ายพระอรหันต์ กลายเป็นว่า สิ่งที่เราเห็น ในหนังในละคร กับความเป็นจริง เรื่องประวัติท่านองคุลิมานก็ต่างกันพอสมควร นะไม่มีใครทุบไม่มีใครตีท่านไม่มีใครทำร้ายท่านเหมือนในหนัง ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะบาปกรรม มันลอยมาเอง พวกเราเองก็คงเคยเจอสภาพคล้ายๆอย่างนี้ ถ้าเราช้ากว่านี้อีกหน่อยนึงหรือเร็วกว่านี้อีกหน่อยนึง ก็รอดปลอดภัย แต่ทำไมต้องจังหวะนี้พอดีพอดี มีคนยังเคยพูดเลยว่าเนี่ย อุบัติเหตุตรงจุดเนี่ย ถ้ารถคันนี้นะมาช้าอีกสักห้าวินาที หรือไปเร็วกว่านี้อีกสักห้าวินาทีรอดละ ให้พวกเราได้ทราบ ดังนั้นเราก็ต้องทราบอีกว่าการที่เราอบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา มาทำให้บาปกรรมที่เรากระทำแล้วจะให้ผลในปัจจุบัน ไม่ปรากฏผลต่อไปอีก ไม่ว่าจะเป็นผลที่มากหรือน้อย เหมือนท่านองคุลิมาน การรับผลบาปกรรมในชาตินี้ และไม่ต้องไปรับในนรกอีกต่อไป ส่วนใครจะอาศัยเมตตา กรุณา มุทิตา หรืออุเบกขา ที่ขยันเจริญทำให้มาก อันนี้ก็ช่วยทำให้ กรรมที่ทำพอประมาณก็ไม่เหลืออยู่ไม่ตั้งอยู่ในจิตของเรา พระผู้มีพระภาคก็มีแนวทางให้อยู่ อยากจะ จัดการเรื่องผลของกรรมตัวเองให้ดี จะจัดการอย่างไร อดีตที่ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องปล่อย เราก็แก้ไขที่กรรมหรือการกระทำของเราตั้งแต่ปัจจุบันนี้เป็นต้นไป ตั้งแต่กรรมทางกายคือการกระทำ ตั้งแต่กรรมทางวาจาคือการพูด ตั้งแต่กรรมทางใจคือการคิด เราต้องแก้ไขปรับปรุงใหม่ เพื่อให้เราได้ สร้างเหตุปัจจัยที่เกื้อกูลต่อความสุขความเจริญของเรา ก็เหมือนที่เราทราบว่าบุญเป็นชื่อของความสุข ไม่ได้วัดกันที่อย่างอื่น และการเจริญเมตตาในพระสูตรนั้นก็ทำให้เราทราบว่า เราเจริญเมตตาเป็นการทำบุญแบบไม่เสียเงิน ผลที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุให้เรา ร่ำรวยมั่งคั่งอยู่สุขสบายได้ พระผู้มีพระภาคของเราเคยเจริญเมตตาจิต ได้ตลอดเจ็ดปี มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีแก้วเจ็ดประการครบถ้วน นะมีอำนาจอย่างยิ่ง เห็นไหมว่าเจริญเมตตาแบบไม่ต้อง นะการเจริญเมตตาที่เป็นการทำบุญแบบไม่เสียทรัพย์ ผลที่เกิดขึ้นก็ยังทำให้ เรา ได้รับ ทรัพย์สมบัติอื่นๆเพราะเคยมีความเชื่อที่ว่า เวลาไปทำบุญนะต้อง ให้น้ำนะตายไปก็จะได้มีน้ำกิน นะอยากกินอะไรก็ทำบุญด้วยอันนั้นนะตายไปก็จะได้กินสิ่งที่ตัวเองชอบนะ นี่เป็นความเชื่อที่คลาดเคลื่อนความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เลยถือโอกาสอธิบายพวกเราอีกที นะมาดูพระสูตรของวันนี้นะเป็นพระสูตรสั้นๆอยู่ ในเล่มสิบห้าข้อหกสองหกอย่างที่บอกไป นะเหตุการณ์เกิดขึ้นในสมัยที่พระผู้มีพระภาคอยู่ที่เวฬุวันเมืองราชคฤห์ นะมีครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้เป็นพราหมณ์ สามีนะ เป็นผู้ที่ ยังเลื่อมใสในข้อประพฤติปฏิบัติของพราหมณ์ ส่วนพราหมณ์ผู้เป็นเมียได้ เปลี่ยนใจมาเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระสงฆ์แล้ว ต่อมาพราหมณ์ ที่เป็นสตรีคนนี้ก็นำอาหารไปให้ นะ พราหมณ์ผู้หนึ่ง แต่ตัวเอง ก้าวพลาด นะด้วยความตกใจ ก็จึงกล่าวอุทานสามครั้งว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะ พราหมณ์สตรีคนนี้ก็กล่าว สรรเสริญพระพุทธเจ้า แปลเป็นไทยว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พอพราหมณ์ผู้นั้น ได้ยินได้ฟัง นะ ก็เลยตำหนิ ด่าว่านะพราหมณ์ที่เป็นสตรี ว่าหญิงถอย จากนั้น ก็มีเรื่องราว ต่อไปว่า สุดท้าย พราหมณ์ผู้นี้ ก็ได้เข้าไปหาพระผู้มีพระภาค แล้วก็เข้าไปถาม นะสิ่งที่ตัวเองสงสัยว่า บุคคลฆ่าอะไรได้ย่อมนอนเป็นสุข บุคคลฆ่าอะไรได้ย่อมไม่เศร้าโศก ข้าแต่พระโคดม พระองค์ย่อมชอบใจการฆ่าธรรมะ อะไร เป็นธรรมะอันเอก เราเดาซิฆ่าอะไร เรา จะนอนเป็นสุข ฆ่าอะไรเราจะไม่เศร้าโศก ด้วยความที่เราทราบแล้วว่าบุญเป็นชื่อของความสุข ธรรมะของวันนี้ก็จะทำให้เราทราบว่า เราจะสร้างความสุขอย่างอื่นให้เกิดขึ้นกับตัวเองได้อย่างไร เดาซิ นะฆ่าอะไรแล้วเราจะนอนหลับเป็นสุข นะฆ่าอะไรได้เราจะไม่เศร้าโศก พระผู้มีพระภาคจึงตอบพราหมณ์ผู้นั้นนะ ด้วยข้อธรรมที่ว่า บุคคลฆ่าความโกรธได้ย่อมนอนเป็นสุข ฆ่าความโกรธได้ย่อมไม่เศร้าโศก พราหมณ์พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมสรรเสริญการฆ่าความโกรธ อันมีรากเป็นพิษ มียอดอันหวาน เพราะบุคคลฆ่าความโกรธนั้นได้แล้วย่อมไม่เศร้าโศก เมื่อได้ฟังพระผู้มีพระภาคกล่าวอย่างนั้น พราหมณ์ผู้นี้ก็เลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเพราะว่า ก่อนจะมาถึงนี้เนี่ยตัวเอง โกรธไม่พอใจพราหมณ์ผู้เป็นสตรี ตัวเองก็เลยมีความทุกข์ใจอย่างยิ่ง พอมาถามธรรมะพระผู้มีพระภาคว่า ฆ่าอะไรได้แล้วอยู่เป็นสุข เมื่อพระผู้มีพระภาคตอบถึงว่ากล้า ฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข นะก็เลยเกิดความรู้สึกประทับใจ เพราะตัวเองตอนนี้ก็กำลังทุกข์อย่างจริง นะ นะมีทั้งความไม่พอใจในพราหมณ์ผู้เป็นสตรี และก็มีความไม่พอใจในพระผู้มีพระภาค นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ในการที่จะทำให้เรา มีความสุขในชีวิตแบบไม่ต้องเสียเงิน ด้วยการที่เมื่อความโกรธเกิดขึ้น เราก็ฆ่ามันเสีย เมื่อความโกรธเกิดขึ้นเราก็จัดการละ ทิ้ง บรรเทา ถ่ายถอนออก ทำให้หมดสิ้นไปจนไม่มีเหลือได้ไหม เราเคยสังเกตตัวเองไหมว่าเมื่อ โกรธมากเราก็ทุกข์มาก โกรธนานเท่าไหร่เราก็ทุกข์นานเท่านั้น เราโกรธน้อยเราก็ทุกข์น้อย เรามีความโกรธสั้นๆเราก็ทุกข์สั้นๆเราไม่โกรธเลยเราก็มีแต่ความสุข อาจจะยังไม่โกรธอาจจะยังแค่ขัดเคืองหรือไม่พอใจ เพียงแค่นี้ก็ทำให้เราเป็นทุกข์ได้ อยากมีความสุขนะนอกจากสร้างสิ่งที่เป็นบุญกุศล ก็มานี่แหละจัดการความโกรธให้ได้ เมื่อจัดการความโกรธได้ ก็สบายละ นะ ใครก็ยั่วให้เราโกรธไม่ได้ ใครก็ทำอะไรให้เราโกรธไม่ได้ นะและเราก็จะทั้งนอนเป็นสุข นะและเราก็จะได้ไม่พบเจอกับความเศร้าโศกนั่นเอง ธรรมะวันนี้อยู่ใกล้ตัว ถ้าใครสังเกตไม่เห็นก็ลองสังเกตดูว่า ถูกความโกรธครอบงำเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น ปล่อยวางความโกรธได้ สุขเมื่อนั้น อันนี้ก็คือธรรมะที่นำมาให้พวกเราได้ยินได้ฟังในเช้าวันนี้ ก็หวังว่าพวกเราจะ ทราบเหตุปัจจัย แห่งความสุข ให้แก่ตัวเอง แล้วจะได้ขยัน สร้างเหตุนั้นทำเหตุนั้น เราก็จะได้พบแต่ความสุขในชีวิต ในการเบื้องหน้าต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศล ที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน กราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับภัตตาหาร และของบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ และตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลททันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัจจรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนามนาตัสสะวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทาเทอปติวานจิตโตยะถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สา กราบพระพร้อมกันครับ